ปฏิบัติตัวอย่างไรทำให้ของเสื่อม อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้โปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะพูดถึงเรื่องการคลี่ตะกรุดนะฮะก็ได้รับการตอบรับในเรื่องของความเชื่อนะในความขลังความศักดิ์สิทธิ์การคลี่ตะกรุดเสื่อมไม่เสื่อมยังไง แล้วก็มีหลายท่านส่งข้อความส่วนตัวเข้ามานะครับ แล้วก็หลายคนก็ทักเข้ามานะว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาว่าของเสื่อมอะความเชื่อที่ของเสื่อมได้เนี่ย มันเสื่อมยังไง อ่าอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องของเวทมนต์คาถาเรื่องของอะไรก็ดีนะมันเป็นเรื่องทางจิตนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกสร้างเงื่อนไข A บวก B ต้องเป็น C แบบนี้เนาะมันจะเป็นการสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางจิตที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ความเป็นจริงตามความปรารถนาของคนคนนั้นนะเรื่องของเวทมนต์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันทั่วโลกเนี่ยใช้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะทำการให้เกิดความขลังและความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เรียนนะครับหรือศึกษาศาสตร์เหล่านี้จะต้องมีเรื่องของกรอบเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือ อาจจะไม่ใช่กรอบด้านศีลธรรม แต่เป็นกรอบที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้วิชาเหล่านั้นเนี่ยถูกดำรงให้เกิดความขลังและความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความเชื่อด้านข้อห้ามต่างๆของนักเรียนเวทมนต์เรียนคาถาหรือเรียนการเขียนยันต์ต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเสื่อมคลายไปนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะนำความเชื่อที่เป็นความเชื่อค่อนข้างสากลที่เขาเชื่อว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้หรือไปปฏิบัติผิดพลาดไปแล้วเนี่ยจะทำให้วัตถุมงคลคาถาที่เรียนมาหรือวิชาอาคมเนี่ยเสื่อมนะครับสิบเรื่องเนี่ยจะเป็นไงโปรดติดตามครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องและถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับโปรดติดต่อมาได้ที่เพจแล้วก็ลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสิบความเชื่อนะครับผมจะเริ่มต้นจากหลายคนคงเคยได้ยินนะหนึ่งห้ามถมน้ำลายไปในที่สกปรกเช่นที่ที่เป็นโถปัสสาวะของคุณผู้ชายก็ดีหรือชักโครกนะส้วมอะไรแบบนี้นะทำไมเขาห้ามเขาบอกว่าจริงๆในความเชื่อนะของนักไสยเวทหรือว่าคนที่เรียนพระเวทเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าปากเนี่ยมันท่องบนมนต์คาถานะครับเวลาที่เขามีองค์การนะครับไหว้ครูเนี่ยเขาจะเชิญเทวดาต่างๆนะครับอย่างน้ำลายเนี่ยเขาบอกเป็นเชิญพระแม่คงคาเป็นน้ำลายเลยนะลมปากเนี่ยก็เชิญพระพายอย่างเงี้ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันผูกติดให้เชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าน้ำลายเขาก็จะละเว้นในการที่จะถมไปในที่สกปรกนะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้เสื่อมคลายจากความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะนี่คือความเชื่อแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดในแง่ของเรื่องของความสะอาดเนาะสุขลักษณะเนี่ยมันก็ดีนะเวลาที่เราไม่ถมน้ำลายลงไปนะโดยเฉพาะช่วงนี้เห็นไหมมันเป็นโรคเป็นภัยต่างๆมันก็ป้องกันภัยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้นะอาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับประเด็นที่สองเขาห้ามผิวปากนะ คนเรียนเวทมนต์เนี่ยเขาห้ามผิวปากเพราะอะไร ประเด็นที่เขาให้เหตุผลมาตามความเชื่อนะเขาบอกว่าผิวปากเนี่ยมันจะไปเรียกสิ่งไม่ดีเข้ามา ลมเพลมพัด หรือว่าของต่างๆที่เขาทำมาตามอากาศเนี่ยผิวปากมันต้องดูดเข้ามาใช่ไหมดูดลมเข้ามา ก็จะทำให้ได้รับสิ่งไม่ดีนะฮะหรือพลังงานไม่ดีที่มากับอากาศเนี่ยเข้ามาได้นะก็เลยห้ามให้คนเรียนเวทมนต์เนี่ยผิวปากนะ แต่ว่าในเชิงลึกเรื่องของการฝึกเวทมนต์ต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องของการเป่า การประจุโดยการเป่าการอัดปราณนะเขาก็เชื่อว่าคนที่ผิวปากบ่อยๆมันทำให้เสียปราณโดยไม่ใช่เหตุนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่มุมของสังคมเนี่ยลักษณะคนที่ผิวปากเนี่ยอาจจะดูเป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะเป็นอาจารย์ของคนต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูแล้วไม่เหมาะสมเป็นพฤติกรรมที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็เลยสงวนไว้ว่าเออคนที่เป็นอาจารย์คนหรือศึกษาเวทมนต์ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเรียบร้อยนะ ก็เลยไม่ให้ผิวปากนะครับ ประเด็นที่สามห้ามด่าพ่อแม่ บางที่นะโดยเฉพาะคลิปหลวงพ่อกวยท่านบอกไว้แล้วนะว่าห้ามด่าลบหลู่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะฮะเขาเปรียบเสมือนว่าตำรานะเหมือนไม่ต้องเรื่องเวทมนต์คาถาหรอกสังเกตไหมหนูๆน้องๆเนี่ยในแต่ละปีเราจะมีพิธีไหว้ครูกันนะที่ไปเอาดอกเข็มดอกมะเขือเอาหญ้าแพรกมาไหว้ครูกันนะครับตำราเนี่ยเขาห้ามเขาสั่งเขาสอนเลยว่าตำราที่เราเขียนเราจดเนี่ยเขาห้ามเดินข้ามเลยนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นลายมือของเราเองก็ตามเพราะว่าเขามีกุศโลบายว่าคนที่เรียนวิชาเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณความรู้ต่างๆไม่เหยียบย่ำคุณความรู้แม้ว่าเราจะเรียนได้เกินกว่าจุดนั้นแล้ว ครูต้นครูที่เคยสั่งสอนเราแต่ปางก่อนหรือว่าคนที่สอนเราเนี่ยแต่ในอดีตเนี่ยก็ห้ามลบหลู่นะแล้วก็พ่อแม่ก็เป็นผู้ที่มีคุณกับเรานะดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงห้ามว่าไม่ให้ลบหลู่ด่าว่าบิดามารดาแล้วก็คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์นะข้อต่อมา อีกสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าห้ามกินผักผลไม้บางอย่างมีอะไรบ้างหนึ่งนะที่ได้ยินมาบ่อยๆเลยคือสะระแหน่สองน้ำเต้าฟักแฟงบวบแล้วก็อาจจะมีมะเฟืองนะผลไม้คือมะเฟืองนะครับในเรื่องของความเชื่อเรื่องของน้ำยาสักกันก่อนนะ เขาเชื่อว่าเรื่องการสักเนี่ยมันมีการผสมหมึกแล้วหมึกเนี่ยมันจะผสมว่านนะว่านบางอย่างพวกว่านหนังเหนียวนะว่านผู้เฒ่าอะไรพวกเนี้ยหรือว่านอื่นๆที่ทำให้เกิดความคงกระพันชาตรีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่ไปทำให้เกิดความคงกระพันชาตรีแล้วพวกผักเหล่านี้ที่ผมชี้แจงมาทั้งหมดเนี่ยมันกินไปเนี่ยมันไปล้างว่านเหล่านั้นมันจึงทำให้พวกคงกระพันชาตรีมันเกิดความเสื่อมขึ้นมาเขาก็เลยห้ามไม่ให้ลูกศิษย์กินพวกผักผลไม้เหล่านี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการเอาพวกผลไม้หรือผักเหล่านี้มาอุปมาอุปไมยเนี่ยเขาแจงอย่างนี้ครับเขาแจงว่าสาระแหน่เนี่ยมันไปพ้องกับคำว่าสาระแหน่หรือสารแหน่เนี่ย คนสารแหน่คนเรียนวิชาเนี่ยเขาไม่ค่อยเป็นคนสารแหน่กันนะ เรื่องของใครของมันนะครับเขาไม่ไปพูดตรงๆอ่ะไม่ไป อินเสิร์ตเรื่องของคนอื่นน่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ยสาระแนกับสาระแนมันใกล้กันเขาก็เลยจัดว่าเป็นพืชที่ไม่ควรกินนะสำหรับคนเรียนนะครับสองสำหรับฟักสำหรับบวบสำหรับน้ำเต้าเนี่ยมันลักษณะเหมือนพวกเครื่องเพศเครื่องเพศของผู้หญิงก็ดีของเต้านมของผู้หญิงก็ดีนะฮะ คือไม่ได้แปลว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ มันแปลว่าให้เตือนสติคนว่าอย่าไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะเต้านมอะไรพวกนี้อย่าไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับก็เลยห้ามกินผลไม้เหล่านี้นะส่วนมะเฟืองนะโอ้โหมะเฟืองนี่ ถ้าใครกินพวกแหนมเนืองเนี่ยโอ้โหเคืองกันเลยนะถ้าไม่ให้กินมะเฟืองเนี่ยนะเพราะมันเป็นส่วนผสมในการกินผมก็ชอบกินนะมะเฟืองเนี่ยนะ มะเฟืองเนี่ยเขาหมายถึงคนที่เป็นคนที่จิตใจมันมีเหลี่ยม ลูกลักษณะมันเหมือนหัวใจแล้วมันมีเหลี่ยม คนมีเหลี่ยมเป็นคนไม่จริงใจเขาก็บอกว่าเปรียบเท่ากับผลมะเฟืองเนี่ยหัวใจเหมือนผลมะเฟืองนะครับคนที่มีลักษณะแบบนี้เขาจะเชื่อว่าเป็นคนที่ไม่มีความน่าไว้วางใจจึงเรียนวิชาไม่สำเร็จก็เลยห้ามลูกศิษย์ลูกหาว่าห้ามกินมะเฟืองนะอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะอันนี้ผมเอามาพูดให้ฟังนะครับต่อมาห้ามลอดไม้ค้ำกล้วยมันก็เป็นอุปมาเชิงนิสัยของคนเหมือนกันนะหนึ่งไม้ค้ำเนี่ยมันยันไว้อย่างนี้นะมันเป็นสิ่งที่ลักษณะเขาเรียกเหมือนคล้ายๆไม้หลักปักขี้เลนน่ะคนเป็นไม้หลักปักขี้เลนหรือคนที่โลเลจิตใจไม่มั่นคงมักจะเรียนวิชาไม่สำเร็จเขาก็เลยห้ามลอดไอ้ไม้ค้ำกล้วยเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นศาสตร์วิชาพวกอาถรรพ์เวทอ่ะ อาถรรพ์เวทนี่คือเขาเป็นคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับพวกจิตวิญญาณต่างๆภูตผีปีศาจต่างๆนะเขาก็จะถือว่าการลอดไม้ค้ำกล้วยเป็นการลอดประตูผี จะทำให้ไล่ผีไม่สำเร็จนะอันนี้คือความเชื่อของเขานะครับแต่มามองดูว่าเหตุผลจริงๆแล้วไม้ค้ำกล้วยเนี่ยมันอาจจะงนเงนนะเวลาที่ลอดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม้นี่ล้มคนที่ลอดเนี่ยได้รับอุบัติเหตุนะเขาก็เลยไม่ให้ลอดไม้ค้ำกล้วยนะ ต่อมาห้ามลอดสะพานหัวเดียว สะพานหัวเดียวมันเป็นยังไงนะครับเคยเห็นสะพานที่มันยื่นไปในทะเลไหม นั่นคือสะพานหัวเดียวเขาห้ามลอดเพราะอะไรสะพานหัวเดียวเนี่ยมันเป็นเหมือนคนที่หัวเดียวกระเทียมลีบเป็นพวกที่พึ่งพาไม่ได้อะ เพราะว่ามันเป็นสะพานหัวเดียวปกติสะพานเนี่ยเขาต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้แต่คนที่เปรียบเสมือนสะพานหัวเดียวคือคนที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์คนไม่ได้เขาก็เลยห้ามคนไปลอดนะเพราะว่ามันทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จไม่ได้นั่นเองนะนี่คือทำไมเป็นสะพานหัวเดียวนะ ต่อมาห้ามถมน้ำลายรดแผ่นดิน ถามว่าทำไมห้ามถมน้ำลายรดแผ่นดินเพราะว่าเขาเชื่อว่าแผ่นดินเนี่ยมีคุณถ้าเราย้อนกลับไปในยุคที่มนุษย์เนี่ยไหว้เทพเจ้าไหว้เทพเจ้าที่เป็นเทพเจ้าชุดแรกเนี่ยชุดแรกมีอะไรบ้างดินนะครับแผ่นดินอยู่ในนั้นด้วยสองดวงอาทิตย์แสงสว่างสามพระจันทร์แล้วก็แม่น้ำแล้วก็ แถนน่ะ แถนก็คือ ฝนน่ะนะครับก็คือพระพิรุณน่ะคือห้าหลักๆเนี่ยนะครับเขาจะนับถือกันมากเลยแล้วก็อาจจะมีไฟด้วยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์ติดต่อกับเทพเจ้าผ่านการเผาไฟอะนะดังนั้นแล้วแผ่นดินเนี่ยเขาบอกถมน้ำลายลงแผ่นดินเนี่ยเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นคุณของแผ่นดินนะดังนั้นแล้วเนี่ยคนเรียนวิชาจึงไม่ถมน้ำลายลดแผ่นดินนะครับอ่ะต่อมาห้ามแตะต้องประจำเดือนผู้หญิงนะครับโอ้อันนี้เป็นอะไรที่ยอดฮิตมากเลยในหนังเนี่ยก็เอามาทำกันนะเวลาผู้หญิงจะทำเสน่ห์ผู้ชมผู้ชายทำเสน่ห์คนมีอำนาจนะครับหรือต้องการที่จะไปปราบโจรที่แบบมีวิชาคมหนังเหนียวเนี่ยเขาว่ากระสุนนี่ต้องไปทาด้วยประจำเดือนผู้หญิงนะ อันนี้ก็คือความเชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมเขากลัวจังประจำเดือนนะครับมันเป็นเป็นบางเรื่องนะต้องแยกให้ออกนะฮะส่วนใหญ่เรื่องประจำเดือนเนี่ยเขาเชื่อกันว่า คนที่มีเลือดออกจากร่างกายเนี่ยเข้าใจไหมฮะคนบางคนเรียนพวกเหนียวมากๆเนี่ยมันฟันแทงไม่เข้าเลือดไม่ตกยางไม่ออกดังนั้นเขาก็เลยเอาประจำเดือนเนี่ยไปแก้ว่าเออเนี่ยคนเราก็มีคนที่มีเลือดออกจากร่างกายมันก็เลยเอาประจำเดือนไปทาไปยิงคนที่หนังเหนียวอย่างนี้คือความเชื่อเขาก็เลยพูดตามกันมาว่าเออทุกเรื่องเลยนะว่าประจำเดือนเนี่ยแตะต้องไม่ได้เลยก็เลยทำให้วิชาเสื่อมนะ ต่อมาห้ามลักลอบเป็นชู้กับเมียชาวบ้านนะ โอ้อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ย จะคลั่งวอดกันมากในวงการสักเนี่ยนะครับจะมีกฎเหล็กเลยแล้วก็เป็นกฎที่ไม่ใช่แค่วงการสักอย่างเดียวนะฮะคนที่เรียนพวกเลขยันต์นะครับหรือคนที่เรียนรู้ศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นกฎตายตัวเลยว่าถ้าเกิดเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเนี่ยของจะเสื่อมนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์เหมือนกันที่ ให้ลูกศิษย์ประพฤติอยู่ในกรอบของศีลข้อที่สามนะเพราะศีลข้อที่สามคือห้ามล่วงละเมิดเรื่องของประเวณีเนาะสำรวมกายเนี่ยในเรื่องของประเวณีให้อยู่ในกรอบนะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ารู้จักที่จะไปละเมิดเรื่องประเวณีแล้วเนี่ยมันก็จะเรื่องวิชาหรือเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะทิ้งเอาง่ายๆได้เหมือนกันนะอ่าดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยเอาศีลข้อสามเนี่ยเป็นตัวชูโรงว่าเอออย่างน้อยเนี่ยยูจะต้องไม่ละเมิดศีลข้อสามนะเพื่อให้วิชาความรู้ของของเราเนี่ยยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิมนะ ข้อที่สิบสุดท้ายเลยนะครับคือว่าห้ามละเมิดศีลห้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อที่สิบเนี่ยมันเป็นการผสมผสานนะครับตอนที่เรื่องของวิชาอาคมแต่เดิมนะฮะเรื่องของพระเวทแต่เดิมเนี่ยผสมผสานกับความรู้ทางพุทธมันก็เลยประจวบเหมาะกันนะเพราะว่าหลักศีลธรรมอื่นๆที่เป็นของเก่าเนี่ยเขามีมาอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องของเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน เรื่องของการพูดต่างๆไอ้พวกพูดเพ้อเจ้อพูดสารแนอะไรพวกนี้มันก็อยู่ในเรื่องของมุสาวาทเนาะเขาก็เลยเพิ่มในข้ออื่นๆอย่างเรื่องของยันเกราะเพชรของพ่อปานเนี่ยบอกว่าห้ามลักขโมยนะแล้วก็ห้ามดื่มสุรานะสองข้อหลักนะครับดังนั้นแล้วครูบาอาจารย์ในยุคหลังที่ นับถือศาสนาพุทธนะครับหรือนำหลักธรรมของศาสนาพุทธมาใช้เนี่ยก็จะเพิ่มว่าคนที่ได้รับวัตถุมงคลก็ดีหรือคนได้รับคาถาบทใดก็ดีเรียนวิชาใดก็ดีจะต้องเป็นผู้ที่สำรวมในศีลห้านะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาคนที่เรียนศาสตร์วิชาไปเป็นคนดีมีศีลธรรมนั่นเองนะ อันนี้ก็หมดแล้วนะในส่วนของสิบข้อที่เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ แต่ก่อนที่จบคลิปนี้ไปผมจะฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับสิ่งใดๆก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกฎของไตรลักษณ์นะครับคำว่าเสื่อมถามว่าเป็นเรื่องธรรมดาไหมเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดเอาคำว่าเสื่อมเนี่ยมาผูกกับเรื่องของหลักศีลธรรมหรือจริยธรรมเนี่ยมันก็ช่วยให้คนกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อเนี่ยเขาได้ปฏิบัติตัวนะครับตามกรอบของศีลธรรมถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ความหมายเลยว่าเออมันทำไมถึงห้ามทำอะไรยังไงแต่มันก็ช่วยจรรโลงให้คนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในกรอบในเรื่องของความเป็นพลเมืองดีความเป็นคนที่ดีได้ในสังคมนะครับแต่เรื่องของข้อห้ามเนี่ยไม่ได้มีแค่สิบข้อที่ผมยกขึ้นมานะฮะหลายที่นะครับเขามีหลายภูมิภาคเนี่ยเขามีความเชื่ออื่นๆอีกนะครับมากมายอย่างเช่นทางอีสานเนี่ยคนที่เป็นหมอธรรมเขาว่าห้ามกินพวกของสดของดิบนะพวกลาบพวกก้อย ซอยจุอะไรพวกนี้เขาห้ามกินนะเป็นต้นเพราะว่ามันเป็นนิยมภาคเฉพาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปอบเรื่องของอะไรอย่างนี้เนาะหรือภาคอื่นๆอย่างเช่นห้ามหลังพิงธรณีมันก็มีนะบางสำนักเขาก็มีเหมือนกันว่าเออห้ามทำแบบนี้นะซึ่งมันก็จะเป็นปลีกย่อยไปอีกแล้วคุณล่ะครับที่เรียนนะครับหรือนับถือนะครับศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดมีข้อห้ามอะไรนอกเหนือจากนี้ช่วยคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ด้วยครับเพื่อเป็นความรู้กับคนอื่นต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ